ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์พูดคุยกันให้กับพวกเราช่อง GMM25 ด้วยนะคะ
กี ฉันรู้นะว่าแกตกใจอ่ะ ฉันก็ตกใจเหมือนกัน แกอย่าคิดมากนะ
ฉันไม่เป็นไรหรอกพัด
ดีแล้ว ก็เดี๋ยวก็ค่อยๆคิดกันไปเนาะว่าจะเอายังไงต่อ กินข้าวยัง ไปหาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่าไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปดูเอง
เห็นไหมการ แม่กีมันอยู่ไหน
มองไม่เห็นแล้วครับคุณป้า
เฮ้ยโทรไปก็ไม่รับสายส่งข้อความไปก็ไม่อ่าน
มันก็ซุกหัวอยู่ในนั้นนั่นแหละมันคงอับอายขายขี้หน้า มีชู้เป็นผู้ชายขายตัว
มาทำไมกันเนี่ย
อ๋อส่งเพื่อนมาออกหน้าเหรอ นี่เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะฉันจะคุยกับกิฉันจะคุยเรื่องโรงแรม
ไปบอกให้แม่กีออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นฉันจะประจานนะว่ามันมีชู้เป็นผู้ชายขายตัว อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหล่อนซื้อกินด้วยเหมือนกันหรือเปล่าจ๊ะเนี่ยฮะได้ข่าวว่าผัวเผลอก็ไม่มีนี่แกน่ะ
คุณป้าก็ไม่มีผัวแล้วนี่คะคุณป้าซื้อกินด้วยหรือเปล่าล่ะคะ
มันว่าแม่
แต่ถ้าพัดจะมีผัวนะคะก็ไม่ขอมีผัวแบบลูกชายคุณป้าหรอกค่ะ
มันว่าแก
แม่
กีไม่พร้อมจะคุยค่ะกลับไปได้ละ
ไม่กลับเปิดประตูเดี๋ยวนี้
ออกมา
ออกมาเดี๋ยวนี้
บอกให้เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ เปิด
ได้
มานี่
มาเลย
ปุ๋ยหมักไงคะ
ไอ้
เหมาะกับพวกคุณดี
แม่มันเข้าปากอ่ะ แม่ อีนี่กูจะฆ่ามึง มึงจะไปไหน เฮ้ยแม่ระวังประตู
แค่ฉันลืมตามาพบเธอที่เคยปวด
ถ้าชอบดูซีรีส์เรื่องนี้ดูออนไลน์ได้ที่แอป oneD หรือ www.oned.net
แอปเดียวที่รวมละครซีรีส์วาไรตี้จากช่องวัน 31 ช่อง GMM25 และผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น GMMTV และ Change
ดูฟรี โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ที่นี่เลย
เหมือนเป็นคำถาม